ตัดกลับมาที่เรื่องนี้ดีกว่า
เรื่อง
เจ๊นุช
เจ๊นุชเดี๋ยวนี้วันนี้ต้อง
ห รือเจ๊หมวย
เจ๊หมวยคือใช้ทั้งสองชื่อถูกไหมคะ
ถูกต้อง
เพราะบางคนจะงงว่าเจ๊หมวยคือใคร
เจนุช หรือเจ๊หมวย
ค่ะ
ชื่อจริงๆก็คือ
ค่ะชื่อจริงๆก็คือ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขออภัยค่ะ
สิบตำรวจโทผมละกลุ้มเลยจริงๆนะสิบตำรวจโทหญิงกรกสิบัวแย้ม
กรกสิ
ตำรวจสันติบาล
ใช่ค่ะ
ใจเย็นๆตั้งสติ สติมาสติมา
อ่ะสิบโทหญิงกรสสิ
เป็นตำรวจหน่วยไหน
ค่ะสันติบาลค่ะ
<laughs> อ้าว ผมเข้าใจว่าคือที่จริงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ค่ะ
เราบอกกับสังคมเราบอกกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่า คดีเจ๊นุชหรือคดีเจ๊หมวย หรือคดีสิบตำรวจโทหญิงกรกสิบัวแย้มทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
ถึงขั้นทารุณกรรม สิบตรีเอ
ค่ะ
นามสมมุติ
ค่ะ
สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย ถึงขั้นทารุณกรรมก็แล้วกันนะครับเช่นเอา
ใช่แล้วโดนกระทำมาอย่างต่อเนื่องนะ
เครื่องไฟฟ้ามาช็อตตามร่างกายดังนี้เป็นต้น
ไม้ทัดเหล็กตีหน้า
เอาฟุตเหล็กเอาบรรทัดเหล็กหรือฟุตเหล็กฟาดที่หน้าโดนเข้าที่ดั้ง
โหยดั้งอ่ะ
อะไรดังนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เราควรเกาะติด แต่ไม่ใช่เกาะติดในมุมดราม่า มันควรเกาะติด โดยยึดเอาเป็นคดีตัวอย่าง เป็นคดีที่สะท้อนความอัปลักษณ์ของระบบราชการประเทศไทย ระบบอภิสิทธิ์ในสังคมไทย
อภิสิทธิ์ชน
เกี่ยวโยงกับ ท่านผู้ทรงเกียรติ สมาชิกวุฒิสภา เกี่ยวโยงกับกิเลสมนุษย์ โอ้เยอะแยะกันไปหมด เกี่ยวโยงกับราชการทหารด้วยเกี่ยวโยงกับราชการตำรวจด้วย
ค่ะ ทุกวงการเลยไปเกือบหมดละ
ผู้หญิงคนหนึ่ง อายุเกิน 35 วุฒิปวสจากโรงเรียนพาณิชยกรรมแห่งหนึ่งในราชบุรี
ค่ะ ค่ะ
สามารถเข้ารับราชการตำรวจได้ อ่ะนะยศสิบตำรวจโทก็สิบตำรวจโทแต่เป็นสิบตำรวจโทหญิงที่พละกำลังมหาศาลสามารถ
ฝาก
ฝากใครบางคนเข้าไปเป็นสิบตรีกองบัญชาการกองทัพไทยได้ โอ้วุ่นวายมากมายไก่กอง
ฝากคนเข้าตำรวจได้อย่างนี้ดีกว่าฝากคนเข้าทหารได้
วันดีคืนโอ้โหเยอะแยะเยอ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 ะ เอาแล้วนะครับ เมื่อถ้าพูดถึงเจ๊นุชหรือเจ๊หมวย หรือสิบตำรวจโทหญิงกรกสินะครับ ขณะนี้ ในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งว่อนเลย
ค่ะ
ร้อนฉ่าเลย
ใช่ค่ะ
กลายเป็นประเด็นที่มันเป็นไวรัลเลย
ค่ะ
ไปชมคลิปดังต่อไปนี้คลิปดังต่อไปนี้ด้วยความเคารพหยิบฉวยมาจากเพจของบิ๊กเกรียน
ใช่แล้วเอามาแชร์
และด้วยข้อจำกัด มากมายก่ายกองทีเดียว
ค่ะ
ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะเอาคลิปของบิ๊กเกรียนมาออกตรงๆได้แต่เราขอแปลงภาษา
ค่ะ
เราขออนุญาตแปลงภาษาเชิญครับ
ไปดูเลยล่ะค่ะ
จงใจกูโดนด่านี่ว่า มึงแก้แค้นกูเหรอ มึงเอาคืนกูเหรอ เอ ถ้ามึงทำอยู่อ่ะกูจะบอกอะไรให้นะ มึงคิดผิดแล้วแหละ ความเดือดร้อนอ่ะที่กูจะฟ้องมึงหมิ่นประมาทบ้านเจ้านายแอบอ้างบ้านเจ้านายไปย้ายผบร้อยแอบอ้างไปเรื่องนี้มันจะต้องแดง มันจะต้องแดงกูจะเอาเรื่องนี้บอกเขาว่ามึงใช้ชื่อเจ้านายอ้างแม้กระทั่งไอ้ กูจะเอามึงให้มึงเหลือที่ยืนเลยนะ
ตามสมควรแก่กรณีก็แล้วกัน
อืม จริงๆมันเป็นคลิปภาพ
ขออนุญาตแปลงภาษาไม่สามารถเอาคลิปของบิ๊กเกรียนมาออกตรงๆได้
ค่ะ แต่ได้ยินเสียงสนทนาใช่ไหมอืม
คลิปนี้ บิ๊กเกรียนอ้างว่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งในหัวหินเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2564 คลิปนี้บิ๊กเกรียนบอกว่าถ่ายโดยตำรวจหนุ่ม
ค่ะ อีกคนหนึ่ง
ยศ10 ตำรวจโทอยู่ราชบุรีเช่นเดียวกันกับ เจ๊นุชหรือเจ๊หมวยนี่แหละ
ค่ะ
บิ๊กเกรียนบอกว่าเจ๊นุชหรือเจ๊หมวยเป็นคนสั่งให้ถ่าย เหตุการณ์ในคลิปก็คือเจ๊หมวยหรือตำรวจหญิง กำลังข่มขู่ทหารหญิง
ด่านั่นแหละที่ได้ยินถ้อยคำนั่นแหละ
ที่ได้ยินกันนั่นแหละครับ
ถ้อยคำนั่นแหละคือสนทนานั่นแหละค่ะ
และบอกด้วยว่าที่สั่งให้ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อจะเก็บเอาไว้เป็น
หลักฐาน
หลักฐานในการ
เอาไว้แบล็กเมล์
เล่นงานทหารหญิงถ้าหือถ้าอือถ้าซ่านะประมาณนั้น
คนนี้ ใช่ อืม
บิ๊กเกรียนยังใช้บางถ้อยคำที่ชวนให้คิด ชวนให้ฟุ้งซ่านไปมากมายมหาศาลว่า ตำรวจหนุ่มนายนี้ หนุ่มเลยนะหน้าตาดีทีเดียวบึกบึน
อืม
ตำรวจหนุ่มนายนี้มีความเชื่อมโยงกับเจ๊หมวยเจ๊นุชอย่างไร
อืม
เขาก็ว่ากันไปประมาณนี้ก็แล้วกัน อยากจะกลับเรียนว่าเมื่อวาน สังคมที่ก็คือหากันเรื่องของคดีเจ๊นุชเจ๊หมวยเนี่ย คดี10ตำรวจโทหญิงกรกสิเนี่ย
ค่ะ
มันมีอยู่สองเรื่องเรื่องแรก ก็คือคลิปที่บิ๊กเกรียนเอามาปล่อย
ใช่ชุดล่าสุดเนี่ยแหละ
แต่เรื่องที่สอง
อืม
ก็คือคำให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีอุดรวงษ์ชื่น ผู้การสันติบาลหนึ่ง
ค่ะ
ต้นสังกัดของเจ๊หมวยเจ๊นุช
อืม
เจ๊นุชเนี่ย เป็นตำรวจหญิงสังกัดสันติบาลแล้วก็โฟกัสกันให้ชัดก็คือสังกัดกองกำกับ4กองบังคับการสันติบาลหนึ่ง ดังนั้นผู้การอุดรจึงเป็นเจ้านายสายตรงนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองที่สังคมฮือฮา ซีดปากกันเป็นแถว
อืม
ผู้การอุดรบอกว่า ตำรวจลูกน้องคนนี้ผมก็ไม่รู้จักมาก่อนเข้ามาอยู่ในหน่วยผมได้อย่างไร เพียงแค่เมื่อเกิดเรื่องผมก็ย้อนกลับไปไล่เรื่อง ผมก็มีคำถามต่อไปนี้คือคำปรารภดังๆนักข่าวได้ยินกันทุกคนเมื่อนักข่าวได้ยิน
อืม
ทั้งประเทศมันก็ต้องได้ยินด้วยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ผู้การอุดรบอกว่าผมก็แปลกใจ
อืม อืม
ผู้หญิงคนนี้เข้ามารับราชการตำรวจ เมื่อปี 60
ใช่ปี60ถูกต้อง
แต่เดือนหน้าก็คือกันยา
กันยา ค่ะ
65 อายุจะเต็ม 44
จะครบ44เต็มนั่นแปลว่า
นั่นแปลว่าเมื่อปี 2560 อายุเกิน 35 ตามระเบียบตำรวจเขาไม่รับเข้าเป็นตำรวจ
ค่ะ ใช่แล้วมาได้อย่างไร
แล้วเข้าเป็นตำรวจได้อย่างไร
ค่ะ นี่คือข้อสังเกตที่เริ่มมีการพูดถึงฮือฮาว่าไม่ธรรมดานะคะสำหรับตำรวจคนนี้นะคะสามารถเข้าตำรวจด้วยอายุเกินได้
ผู้การอุดรบอกว่าตอนเข้ามาเป็นตำรวจครั้งแรกไม่ได้อยู่สันติบาลอยู่หน่วยไหนแกก็ไม่รู้แต่กุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ
2565
มีการแต่งตั้งยกย้ายตามวงรอบ
จึงมีการโอนย้ายมาสังกัด สันติบาลหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แกก็รู้แค่นั้น
ใช่แล้วโอนย้ายมาปกตินะเป็นล็อตใหญ่เลยนะไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะมาชื่อเป็นร้อย
แกก็รู้แค่นั้น แกก็รู้แค่นั้น
ใช่ค่ะ
และ แกให้สัมภาษณ์ในเชิงตั้งคำถามกับเรื่องที่เกิดขึ้นเยอะแยะเลย
ค่ะ
มันเป็นคำถามที่สังคมอยากได้คำตอบเช่นกัน
ค่ะ
และเท่าที่ทราบนะ เรื่องนี้ร้อนถึงขนาดผบ.ตร.ต้องกระโดดเข้ามากำกับคดีเอง
ค่ะ
ส่งผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ลงพื้นที่ไปที่ราชบุรีไปสอบปากคำเจ๊หมวยหรือเจ๊นุชหรือสิบตำรวจโทหญิง กรศศิด้วยตัวเองเลย
ค่ะ
แหล่งข่าวกระซิบ
โหคดีสำคัญมากเลยอ่ะ
มาว่า
ค่ะ
รีดจนกระทั่ง เจ๊หมวยเจ๊นุชเนี่ย เปิดหมดเปลือกเปิดชื่อทุกบิ๊กที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ๊แกด้วย
โอ้ข้อมูลในแฟ้มของบิ๊กโจ๊ก
เจ๊ มีวันนี้ได้ก็เพราะบิ๊กไหนบ้าง
โอ้อยู่ในแฟ้มหมดละ
เอานะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะสังคมเขากำลังกังวลว่าคดีนี้สุดท้ายจะพลิกไหม สุดท้ายคดีนี้จะถูกเป่าไหม
หลายคนเขาบอกแบบนั้นค่ะคุณดนัย
เพราะเจ๊หมวยแกก็ประกาศแกเนี่ย
รู้จักใครบ้าง
เป็นคนของใครแกมีความสัมพันธ์กับสวคนไหนแกก็พูดตรงๆ
ใช่ก็เปิดเผยไงก็ชัดเจนไงมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
แกไม่ได้ปกปิดนะ